สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พี่ลีพานัวพาปลูกขึ้นฉ่ายจ้า อันนี้คือต้นที่ปลูกแล้วได้ตัดไปกินหลายรอบแล้วจ้า ยามนั้นก็ตัดง่าไปกิน มันก็สิป่งขึ้นมาใหม่แบบนี้จ้ะ เฮ็ดยำเฮ็ดหยัง เฮ็ดต้มจืดจ้า หลายรอบ ตำกุ้ง ตำกุ้งก็เอาไปใส่ ได้กินประมาณสามรอบตั้งแต่ปลูกมาจ้ะ อันนี้คือง่าที่มันป่งใหม่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาปลูกจ้ะ พามาเบิ่งว่าพี่ลีเอาแบบใดมาปลูก นี่จ้ะ อันนี้คือขึ้นฉ่ายที่เฮาซื้อมากิน พี่ลีซื้อมากินเสร็จแล้วก็เฮาตัดไปกินแล้วเฮาก็เอามาแช่น้ำแบบนี้ อันนี้ 2 มื้อจ้ะ ป่งยอดแบบนี้แล้ว ต้นแรกเคยแช่น้ำไว้ ย้านบ่ติด แช่น้ำไว้โดน บัดนี้ฮู้แล้วว่าเฮาเอาลงดินมันจะป่งไวกว่าเก่า มันจะใหญ่ไว มันจะใหญ่ไวกว่าเฮาแช่น้ำไว้จั่งซี้จ้ะ แล้วก็เตรียมดินมาสองกระถาง เตรียมดินมาสองกระถางจ้ะ ดินก็เป็นดินร่วน ที่เฮาซื้อมาจ้ะ ถุงละ 35 บาท แบบนี้จ้ะ ที่ปลูกทั่วไปพี่น้อง เตรียมดินแล้ว ให้มันร่วนซุย ให้ดินนี่มันชุ่มน้ำจักหน่อยแล้วจ้ะ อันนี้คือพี่ลีใส่น้ำไว้ตั้งแต่มื้อที่แช่ขึ้นฉ่ายเลย ดินตัวนี้คือดินที่มันชุ่มน้ำ ลงไป ปลูกธรรมดา ปลูกง่ายๆ จ้ะ จักหน่อย อีกกระถางหนึ่งคือกัน เอาลงไปเลย พี่ลีเป็นคนบ่แม่นนั่น คนปลูกผักปลูกหยังเก่งนะจ๊ะ ก็สิปลูกได้บางอย่าง ขึ้นฉ่ายถือว่าเป็นผักที่กินดู๋ เวลาเฮ็ดต้มจืดเฮ็ดยำจั่งซี้จ้ะ เฮ็ดยำเฮ็ดตำ เอาใส่แซ่บ อันนี้เป็นไอ้ก้นกระถางต้นไม้ เพิ่นจะเป็นผสมมันทรายผสม พวกไอ้กาบบักพร้าว พวกไอ้แกลบ เอามาโรยจักหน่อย เอามาโรยให้มันเก็บความมันชุ่มชื้นของดิน ปลูกถิ่มไว้กระถางสองกระถางก็กินบ่หวาดบ่ไหวอะจ้ะ ชีวิตในเมืองก็เฮ็ดกินประมาณ 40% ซื้อกิน 60% จ้ะ ส่วนมากซื้อเพิ่นกิน เมื่อใดอยากเฮ็ดหยังกินก็เฮาสามารถมาเก็บผักสวนครัวเฮาไปใส่ได้ บ่ต้องซื้อ บางทีเฮ็ดกินน้อยๆ เฮาต้องไปซื้อ 5 บาท 10 บาทซี้จ้ะ กินบ่หมด เก็บของเฮาดีกว่า ยอดสองยอดก็แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเอาน้ำมาหด น้ำจักหน่อย เดี๋ยวกระถางหนึ่งพี่ลีจะฝากไว้กับผักแพว ฝากไว้แก่นี่จ้ะ อยู่กับผักแพว อีกกระถางเอาลงนี่จ้ะ นี่จ้ะ สวนครัวเฮา เรียบร้อยจ้ะ สวนครัวออเจาะ เดี๋ยวรอบต่อไปนี่สิปลูกหอมแบ่งจ้ะ เอาสูตรมาจากแม่แล้ว จะหอมแบ่งมาปลูก คือเฮาเน้นแบบสวนครัวน้อยๆ พอได้เอามาประกอบอาหารจ้ะ บ่ได้เน้นเฮ็ดขาย เฮาก็ปลูกแต่พอกิน แค่นี้พอ สำหรับคลิปนี้พี่ลีขอลาไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า